กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EternalDarkness ครับผม คุณผู้ชมครับ นี่คือเกม Genshin Impact นั่นเองนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับกิจกรรมครั้งใหม่ นั่นก็คือ Tower Defense ที่เข้ามาใน patch 1.3 นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่ารายละเอียดของ quest นี้จะต้องดำเนินการอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าคลิปในเกมนี้จะเป็นการดำเนินกิจกรรมเทศกาลโคมลอยฟ้าของเมืองลีเยว่นั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่การดำเนินกิจกรรมได้นั้น ผู้เล่นจะต้องดำเนิน quest หลักก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่ง quest หลักของ patch ใหม่ 1.3 ครั้งนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ quest ของใครที่ไหนนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวละครที่เข้ามาให้เราได้สุ่มกาชากระจนตู้แตกนั่นเองนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็คือคุณเสี่ยวนั่นเอง ท่านเสี่ยวของเรานั่นเองนะครับผม ก็เราจะดำเนิน quest กันไปใช้เวลาพักใหญ่ๆเลยครับ หลังจากที่ผู้เล่นดำเนิน quest ไปได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเกิด quest ขึ้นมาใหม่อีกนะครับ ก็จะเป็น quest ที่ให้เราดำเนินกิจกรรมของเทศกาลโคมลอยนั่นเองครับ หลังจากที่ผู้เล่นทำ quest เกี่ยวกับกิจกรรมโคมลอยเสร็จแล้วก็ได้เวลาทำกิจกรรมกันจริงๆสักทีครับผม โดยกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เราสามารถรับ quest ต่างๆจากผู้คนที่เดือดร้อนอยู่ในลีเว่ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ให้ได้เลยนะครับ ก็จะได้ของรางวัลแตกต่างกันมา แต่ สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นครับ คือผู้เล่นจะต้องสร้างโคมลอยขึ้นมาครับ โดยโคมลอยนี้สามารถสร้างได้จากวัสดุทั้ง 3 ชิ้นที่เราสามารถหาได้ตามแผนที่ทั่วไปในเกม Genshin Impact และมันมีดังต่อไปนี้ครับ Wick Material สามารถหาได้จากการฆ่าศัตรูทุกตัวที่อยู่ในแมป ย้ำว่าทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็ก สามารถฆ่าได้หมดเลยครับ หรือจะเป็นหมูป่าก็ drop นะครับ หมูป่าก็ drop สัตว์ ก็คือสัตว์ที่อยู่ใน map หรือจะเป็นศัตรูตัวไหนก็ได้ drop เหมือนกันครับ หลังจากนั้นจะเป็น Pool Strike Charge ครับผม หินแร่อันนี้ก็สามารถหาได้จากการขุดแร่ต่างๆที่อยู่ในแมปอันนี้ก็จะได้มาเช่นเดียวกัน แนะนำว่าถ้าอยากจะให้สะดวกนะครับ ทำควบคู่ไปกับการขุดแร่น้ำเงินตามแมปประจำวันที่หาได้จากการถามไถ่พวก Blacksmith ทั้งหลาย อันนี้ก็จะเจอเลยครับ อย่างสุดท้ายครับก็คือ Lantern Fiber นั่นเอง อันนี้สามารถหาได้จากการเก็บของทั่วไปที่อยู่ตามทุ่งท้องนานะครับ อันนี้จะได้มาแบบง่ายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์รี่ หรือจะเป็น ของดอกไม้ ดอกไม้ต่างๆที่อยู่ในทุ่งท้องนา อันนี้เจอกันได้ง่ายๆ พอได้3ชิ้นมาครบเสร็จปั๊บก็สามารถสร้างโคมลอยได้เลยครับผม และสิ่งที่จัดได้ว่าเป็นกิมมิคหลักของกิจกรรมนี้ก็คือ Theater Mechanicus หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นมินิเกมแบบ Tower Defense นั่นเองครับ โดยในแต่ละ wave นั้นผู้เล่นจะต้องวางป้อมปราการในการป้องกันการรุกรานของศัตรูในแต่ละรอบ และเมื่อครบ1รอบ ตัวเกมจะให้เราเลือกว่าจะเสริมพลังป้อมปราการดี หรือจะท้าทายความยากมากยิ่งขึ้นใน wave รอบใหม่เพื่อให้ได้รางวัลที่มากขึ้นนั่นเองครับ และแน่นอนครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแสดงการเล่น Tower Defense ด้วยความยากระดับคูณ 1.2 ให้ได้รับชมกันครับ อ่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับ ใน Tower Defense ระดับความยากที่ 1.2 นั้นป้อมปราการทั้ง 4 ธาตุของผมไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟ น้ำแข็ง น้ำ และสายฟ้าของผมจะอยู่ที่ระดับ 3 ครับ เราสามารถอัพเลเวลได้จากการเล่นในแต่ละรอบและเอาเงินรางวัลมาอัพได้ครับ เมื่อเตรียมพร้อมเสร็จเราก็ลุยกันได้เลย ใน wave แรกผมวางป้อมปราการธาตุน้ำและน้ำแข็งวางคู่กันครับ และปล่อยทิ้งช่องตรงกลางสำหรับธาตุสายฟ้า แต่ด้วยเงินที่ยังไม่พอในรอบนี้ผมเลยต้องให้ตัวละครซัดศัตรูเพื่อทำการชะลอไปก่อน ถึงแม้ว่าในโหมดนี้เราไม่สามารถทำความเสียหายให้แก่ศัตรูได้ แต่เราสามารถใช้ธาตุต่างๆให้เกิดประโยชน์เพื่อถ่วงเวลาศัตรูได้ครับ เมื่อผมมีเงินพอแล้วก็วางธาตุสายฟ้าลงไปตรงกลางก็เป็นอันจบเวฟแรกครับผม
こいつはどうだ。
おとなしくしやがれ。お前って本当にせっかちだな。こいつはどうだ？
เมื่อจบ1 wave เราจะสามารถเลือกเพิ่มความสามารถของป้อมปราการ หรืออยากจะเพิ่มความท้าทายความยากในระลอกใหม่ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะแนะนำได้นะว่าควรจะเลือกอะไร เพราะว่าตัวเกมนะครับมันจะทำการสุ่มทุกครั้งในแต่ละรอบที่เราเล่นผ่าน เราจะเลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้ เราอยากจะข้ามในรอบนี้ก็ได้นะครับ เพราะเงื่อนไขในการผ่านของเราก็คือการผ่าน wave ทั้งหมด ไม่ว่าจะ 4 wave หรือ 5 wave โดยที่ศัตรูจะต้องไม่หลุดเข้าไปเลยแม้แต่ตัวเดียว และต้องมีป้อมปราการน้อยกว่าหรือเท่ากับ 14 ป้อมนั่นเอง เพียงเท่านี้คุณก็จะผ่านครับ
これ。
ในรอบที่ 2 นั้นจะสังเกตว่าผมวางป้อมธาตุน้ำและก็น้ำแข็งสลับกันนะครับ ก็เพราะว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นการขยายขอบเขตเพื่อโจมตีศัตรูให้เป็นวงกว้างมากขึ้น
これ。
จากนั้นผมก็ใช้ตัวละครหลักเนี่ยที่เป็นธาตุดินใช้ skill เรียกหินขึ้นมากั้นศัตรูเอาไว้เพื่อถ่วงเวลา
これ。
แล้วก็ให้เคย่าครับคอยสกัดใช้ skill แช่แข็งศัตรูไว้ครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก็จะผ่านอย่างสบายๆเลยครับในรอบนี้
お前って本当にこれ。こいつはどうだ？
おとなしくしやがれ。これ。
ในรอบที่ 3 ผมเริ่มวางป้อมธาตุไฟขยายขอบเขตขึ้นมา และในส่วนของที่เป็นจุดด้านหลัง ผมก็ไปวางป้อมทั้ง 4 เตรียมเอาไว้นะครับ เผื่อที่ศัตรูมันจะหลุดออกไปจะได้กันได้ โดยสังเกตว่าผมมักจะวางป้อมธาตุน้ำแล้วก็ธาตุน้ำแข็งคู่กันในลักษณะที่คุณเห็น เพราะว่าการวางแบบนี้มันจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า พอน้ำโดนปั๊บน้ำแข็งเข้าไปสกัดมันก็จะทำการแช่แข็งทันที และถ้าเกิดเข้ามาอยู่ในวงปั๊บสายฟ้าก็จะเล่นตาม หรือถ้ามันอยู่ด้านหน้าไฟก็จะเล่นเข้าไปอีกทีหนึ่งทำให้มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าครับ จากนั้นก็เข้าสเต็ปเดิมเหมือนรอบที่แล้วก็ผ่านได้ครับ
こいつはどうだ？これ。これ。これ。こいつはどうだ？おとなしくしやがれ。
落ちて。
こいつはどうだ？
ในรอบสุดท้ายต้องบอกเลยว่าพี่ใหญ่อย่างรูนการ์ดมันจะมาในรอบนี้ครับ ผู้เล่นสามารถใช้แต้มที่เหลือในการอัพป้อมปราการได้ตามสะดวกสบาย หรืออยากจะข้ามก็ได้ หรืออยากจะเพิ่มความท้าทายให้กับตัวเองอย่าง Fearless ก็ได้นะครับ หรือจะ Flicker ก็ได้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนั่นเองนะครับ แต่อย่าลืมว่าเราต้องให้ได้ Perfect โดยที่ เราจะต้องไม่ให้ศัตรูทุกตัวผ่านเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ต้องมีป้อมอย่างน้อย 14 หรือเท่ากับ 14 ก็ได้ เราต้องจำอันนี้เอาไว้นะครับ และแน่นอนครับในบางครั้งน้องสไลม์ของผู้เล่นบางคนนะครับ ก็อาจจะมาเป็นตัวน้ำแข็ง สามารถเปลี่ยนป้อมปราการน้ำแข็งที่เรามีอยู่ให้เป็นไฟแทนได้ แต่ของผมเนี่ยมันเป็นแบบลมก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับ ที่เหลือก็รับมือเหมือนเดิม ก็จบสวยๆได้แบบไม่ยากเย็นในรอบนี้นั่นเองครับ
お前って本当にせっかちだな。こいつはどうだ？おとなしくしやがれ。おとなしくしやがれ。